ผมโชคดีแม็กจันดีครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
อันนี้ซ้อมมา2 อาทิตย์กว่าครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ซ้อมกับครูวุฒิแสงมรกตครับ
อืม ซ้อมแล้วมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างที่นั่น
มี แสงมณีครับที่ต่อยชนะไปแล้วก็ มียอดวิทยาครับ
ก็คือพวกในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้ว
ครับ อายุ24 ปีครับ
เราสูงเท่าไหร่
สูง160ครับ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
55ครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
มวยไฟเตอร์ครับ
แล้วอย่างวันนี้เราเจอกับราชัน ไม่เคยเจอกันเลยเป็นไฟต์แรก
ครับผม ครับ
ได้ศึกษาเกมมาต่อยเขามาปะ
ก็ศึกษาอยู่ครับ
เขามวยสไตล์อะไรพอจำได้ไหม
ก็มวยสไตล์ก็มีศอกมีเขาก็มีทุกลูกเหมือนกันครับ
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็ตามสไตล์ผมนะครับ
ไฟต์ล่าสุดนี้เราก็ต่อยไว้ที่ลุมพินีวันนั้นเจอกับ
ครับผม กับเพชรเมืองครับเพชรเมืองหน่วยศรีมุมเมืองครับ
เป็นไงวันนั้น เป็นไง
ก็ชนะคะแนนครับพลิกชนะ
ชนะครับ ชนะคะแนนมาเนาะ
พลิกไปปลาย
วันนั้นเวทเท่าไหร่
เป็ด112 ปอนด์ครับ
ก็วันนี้ต่อย 112 แล้วก็เวทเดิม
112 เหมือนเดิมครับ ครับผม
แล้วอย่างวันนี้ถ้าเกิดเข้าไปสอบคิดว่าน้ำหนักมาเกินหรือมาขาด
ไม่พอดีก็เกินอยู่นิดหน่อยครับ
ก็คือเหมือนมาวิ่งหน่อยเนาะยืดกล้ามเนื้อสบายๆร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ครับผม ร่างกายก็โอเคครับ
100% เนาะสมบูรณ์แข็งแรงบาดเจ็บไม่มี
ครับผม ไม่มีครับ
เรียกว่าเย็นนี้พร้อมเจอกันได้เลย
ครับผม
เราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดนี้กี่ไฟต์แล้วประมาณ
ก็100 กว่าไฟอยู่ครับ
เราคนจังหวัด
ศรีสะเกษครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานี้หน่อย
ก็ ติดตามผมนะครับเย็นนี้ครับผมจะทำให้ดีที่สุดครับผม
เต็มที่ โอเคขอบคุณมากน้องชายครับผม